สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่งวดวันที่ 1 มิถุนายน 10 เลขเด็ดเลขดังงวดวันที่ 1 มิถุนายน 47 76 77 54 49 98 14 97 38 96 ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม เลขชุด 2 ตัว 09 เข้า 2 ตัวบน นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีชุดตัวเลขชนกัน 1 ชุดคือ 38 เทียบชนกับลาภผลพูนทวีมีชุดตัวเลขชนกัน 4 ชุด 54 54 ของลาภผลพูนทวีเป็น 45 49 14 14 ของลาภผลพูนทวีเป็น 41 96 96 ของลาภผลพูนทวีเป็น 69 เทียบชนกับเลขประชานิยม มีชุดตัวเลขชนกัน 5 ชุด 76 76 ของเลขประชานิยมเป็น 67 54 49 49 ของเลขประชานิยมเป็น 94 97 38 38 ของเลขประชานิยมเป็น 83 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดีมีชุดตัวเลขชนกัน 4 ชุด 47 47 ของเสือตกถังเป็น 4 7 7 5 4 9 7 9 7 ของเสือตกถังเป็น 79 เทียบชนกับเลข 8 ทิศมีชุดตัวเลขชนกัน 2 ชุด 54 54 ของเลข 8 ทิศเป็น 45 49 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ